ว่ากันนะโอเคนะ
รุ่นอายุ 90-94 ปี
ใกล้ๆแล้วอีก9 9 9โมงจะแข่งแล้วนะโอเคโอเค
ประจวบคีรีขันธ์
ครับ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 สวัสดีครับ
9 ปี ช่องที่ 2 ลักษณา พระลับรักษา ขอนแก่น
ขอนแก่น คุณยายมาจากขอนแก่นนะ คุณยาย
จังหวัดนครราชสีมา
เอ้ สู้ๆค่ะ มี3คน
ไม่ถามว่าไงว่าใครชนะ
แต่ว่า2ตกใจหมดเลย สู้ๆค่ะคุณยาย
โอ้ยไอ้นั้นวิ่งเร็วกว่าแม่นะ ไอ้ป้าผมขาวเนี่ยโอ้โห86
เก่งมาก โอ้ยคุณยายเก่งมากเลยอ่ะ ที่หนึ่งนะคะ เย้ เย้2 นาที 42 วินาที ที่หนึ่งค่ะ